รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มาพบกับ vlog ที่ สอง ของโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับ วันนี้กับผมร้อยโทณัฐพงษ์เป็นล่ามนะครับ ก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมฐานปฏิบัติการนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เรามาฐานปฏิบัติการอะไร แต่ก่อนอื่นนั้น เราจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ในวันนี้เรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันร้อยเอกหญิงกุลธิดาคลองงามนะคะ วันนี้ค่ะคุณต้นเราจะมาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะ ที่บริเวณไหนรู้ไหมคะ ก็คือ
ที่ไหนเอ่ย
ฐานปฏิบัติการช้างดำค่ะโอเควันนี้นะคะเราก็จะมีภารกิจของเรานะคะ ก็คือจะมาตรวจสุขภาพชายแดนนะคะ พี่ๆทหารพรานที่ฐานนี้นะคะ
ครับผมก็จะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมได้เลยครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจกันนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับ ว่าวันนี้เรามาปฏิบัติภารกิจอะไรกันนะครับผม
ครับวันนี้เรา ทีมงานโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับ ก็มาที่ฐานปฏิบัติการช้างดำนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของทหารพรานนะครับ ของร้อยทหารพรานที่มาภายใต้ของกองกำลังสุรนารีนะครับ ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ โดยการตรวจออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับ ให้ความรู้สุขศึกษานะครับ การสอน ซี พี อาร์ แก่กำลังพลทหารนะครับ แล้วก็การตรวจช่องปากนะครับทันตกรรมนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ดูภาพบรรยากาศกันเอาแล้วกันนะครับผม
มาก็
มาด้วย เอาเครื่อง เอ ดี มาด้วย เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า เอ็ดสองสาม หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า
ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับหัวหน้าชุดกันนะครับ ว่าตอนนี้ท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมร้อยเอกมนเทียนมีเคลือบ เป็นผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ แปดครับ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบหกครับ ซึ่ง มีพื้นที่รับผิดชอบทางทิศตะวันออกช่องจอมไปจนถึง รอยต่อของอำเภอบัวเชษครับ พื้นที่กว้างด้านหน้าประมาณ สิบห้ากิโลครับ
อืมโอเคค่ะก็เอ่อหลังจากที่เราได้รู้จักพี่ๆแล้วนะคะก็เลยจะสอบถามว่าฐานปฏิบัติการช้างดำของเราเนี่ยมีภารกิจอะไรคะ
ครับผม
ครับฐานปฏิบัติการช้างดำนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่สิบสี่ตำบลด่านนะครับบริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยด่านนะครับ ซึ่ง มีพื้นที่รับผิดชอบ เป็นพื้นที่ธุรกันดารนะครับแล้วก็ การเข้าถึงในเรื่องของ การขนส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเดินเท้าในการปฏิบัติภารกิจนะครับซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นเป็นหน้าผาสูงชันนะครับเราก็จะ รับผิดชอบในเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การ หลบหนีเข้าเมืองหรือการนำสิ่งของที่ หนีภาษีเข้ามาประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ การที่อยู่เป็นทหารชายแดนนะครับ
ใช่ ใช
ผมก็คอยดูตรวจตา
่
ถือว่าเป็นเอ่อรั้วของชาติเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็วันนี้เราก็ได้มารู้จัก อีกฐานหนึ่งนะครับ เรียกว่าฐานปฏิบัติการช้างดำนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลังจากที่เรานะคะก็ได้เก็บภาพนะคะการให้บริการทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะสำหรับการที่มาตรวจสุขภาพนะคะชายแดนบริเวณฐานช้างดำนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้เชิญนะคะพี่นะคะทหารพรานนะคะเพราะว่าเอ่อจะมาถามความรู้สึกนะคะของพี่นะคะสำหรับการที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้จัดหน่วยชุดแพทย์นะคะมาตรวจสุขภาพนะคะไม่ทราบว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่โรงพยาบาลเนี่ยได้มีการจัด
โอ้
อ่าเจ้าหน้าที่มาช่วยตรวจสุขภาพ
รู้สึกดีมากครับพอใจมากครับ
อืม
เราก็ได้รู้ว่า เรา ป้องกันตัวจากโรคอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อ๋อโอเคก็สำหรับพี่ก็คือได้ตรวจสุขภาพด้วยตรวจสุขภาพช่องปากด้วยใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะก็ถือว่ามีความรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทางโรงพยาบาลมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสอบถามนะคะความรู้สึกของพี่นายทหารพรานคนต่อไปเลยนะคะไม่ทราบว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางโรงพยาบาลจัดชุดแพทย์นะคะออกหน่วยเพื่อที่จะมาตรวจสุขภาพนะบริเวณฐาน
ก็รู้สึก ดีครับที่ได้ มาให้ความรู้ครับเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาโรคการป้องกันใน เบื้องต้นนะครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็ได้มาตรวจ สุขภาพร่างกายอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็ได้เห็นภารกิจต่างๆ มากมายนะคะ ของทางโรงพยาบาลของเราที่ได้มาออกหน่วยแพทย์ในวันนี้แล้วนะคะ
ใช่นะครับผม
วันนี้ก็เดี๋ยวให้ท่านผอนะคะ ฝากอะไรถึงพี่ๆทหารพรานทหารทุกท่านแล้วก็ถึงประชาชนทั่วไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่ครับผม
ครับโรงพยาบาลค่ายวีรโยธินก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการดูแลกองกำลังชายแดนนะครับ ของฐานปฏิบัติการต่างๆนะครับ ในกองกำลังสุรนารีนะครับ ก็พวกเราพร้อมปฏิบัติแล้วก็ ยึดถือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทีมงานของเรานะครับ คือการดูแลสุขภาพของกองกำลังให้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอดครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณท่านผอมากนะครับผมที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ไปแล้วนะครับกับที่ฐานปฏิบัติการช้างดำเป็นยังไงบ้างครับคุณปฏิดา
วันนี้เป็นหนึ่งวันที่แบบว่าเต็มอิ่มมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราอ่ะได้รู้ว่าภารกิจของโรงพยาบาลค่ายในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยคือมาทำอะไรก็คือโรงวันนี้เป็นของโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน
ใช่นะครับ
เนาะ แล้วก็เอ่อที่แน่ๆอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็รู้ว่าฐานปฏิบัติการช้างดำที่เรามาในวันนี้คือเขามีภารกิจหน้าที่อะไรในชายแดนแห่ง่นี้อืม
ใช นะครับผมเขาก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับในฐานะเราก็เป็นทหารเหล่าแพทย์นะครับผมก็มีภารกิจบทบาทในการดูแลสุขภาพของประชาชนหรือก็ทหารในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณต้น
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็สำหรับ vlog วันนี้นะครับผมก็ ต้องขอบคุณ Special Guest นะครับคุณอินทิราและก็คุณมิวนะครับที่มาเป็น Special Guest ให้กับเรานะครับครั้งหน้านะครับเราจะไปเยี่ยมชมหรือไปลาดตระเวนที่ไหนหรือใครจะมาเป็น
ใช่ค่ะ
Special Guest ให้กับเราในครั้งหน้าก็รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย